เราทำรองเท้าเนี่ยพ่อพ่อสอนบอกว่าต้องซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์สุจริต ต้องอย่าไปหลอกเขา พูดถึงแรกเริ่มพ่อผมทำรองเท้านะสมัยสงครามโลก จะทำอยู่ตรง ข้างในตรงสระว่ายน้ำตรงนู้น
ในจุฬา
ในจุฬา
สระว่ายน้ำ
นั่นน่ะสมัยก่อนเขาจะเป็นโรงงานทำรองเท้า แห่งแรกของเมืองไทยเลยแหละ สมัยสงครามโลก แล้วตอนหลังพ่อผมก็มาอยู่ตรงสาธิตจุฬาฝั่งซอยสี่สิบสองอ่ะเนี่ยเริ่มเริ่มจากนู่นเลยครับ เป็นบ้านไม้ทำส่งอะไรพวกนี้
เราย้ายมา
จากตรงนู้นก็ย้ายไปอยู่อยู่ตรง
ข้างรั้ว
ข้างรั้วจุฬาเนี่ย
จุฬา
ตรงตรงที่ศาลพระภูมิอ่ะตรงยูเซ็นเตอร์นั่นน่ะ
ตรงยูเซ็นเตอร์
อยู่ตรงนั้นมาสามสี่สิบปี <laughs> แล้วผมก็ย้ายมาอยู่ข้างนอกอีกแล้วมาอยู่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว ประมาณ ประมาณปีสี่สอง ย้ายมาอยู่นี่ ที่บ้านพ่อทำรองเท้ามา ตั้งแต่ผมเกิดเลย
เขามีพี่น้องเยอะค่ะแล้วก็ค่อนข้างจะจะยากจน
มีพี่น้องแปดคน เราต้องออกมาช่วยทำงาน
วันนี้เขาก็ช่วยพ่อแม่หาเงินตั้งแต่เด็กเลยค่ะตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆขายเรียงเบอร์หิ้วไอติมขายตามซอยแล้วก็ช่วยงานที่บ้าน
ตอนนั้นสมัย จี ไอ อยู่นะผมทำสว่างเกือบทุกคืนนะเขาส่งโคราช ทำบูธพวกเนี้ย
แล้วก็
ส่งโคราช
พี่น้องทุกคนก็มีเขาคนเดียวที่สานต่อจากพ่อมา
ซึมซับมาได้เด็กๆครับถ้าอย่างอื่น
คือ
สู้รองเท้าไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราเราทำจนเรามองทิ้งเราก็รู้ว่าหนังเนี่ยอะไรของแบบไหนที่ดีไม่ดีเราจะมองออก
ก็ถ้าเขามาถึงเขาซื้อไปมันก็เราก็มีทำสำเร็จนะคะแต่ว่าถ้าเขาอยากจะได้แบบที่ตามเขาสั่งเราก็จะรับเฉพาะว่าที่ร้านมีแบบจะไม่ว่าต้องไปตัดแบบเพราะว่าอายุมากแล้วอ่ะอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยส่วนใหญ่ว่าถ้าแบบอันนี้มี ใหญ่ไปเล็กไปยังไงขาไม่เท่ากันอะไรเนี่ยก็วัดเท้าแล้วก็มา มาทาบเนี่ยพวกเนี้ยเป็นสัตว์นะคะ เนี่ยใหญ่มั่ง
เนี่ยอย่างอย่างอย่างอันเนี้ยเขาขาปูดเนี่ย
มาอะไรมั่งนะเออ ก็อันเนี้ยก็เริ่มรับอย่างนี้เสร็จแล้วลุงก็ต้องเอาแบบมาเราเอาหนังวาด
ก็ต้องทำ
วาดแล้วตัดชิ้นๆแล้วก็ป้าจะเป็นคนเย็บขึ้นมา ขั้นตอนนี้ก็จะเย็บขึ้นมาเป็นเป็นหนังตัวนี้นะคะ ตามที่เขาสั่ง แล้วก็พอเสร็จอันนี้ก็เอาไปขึงกับบล็อกนะฮะเรายังใช้แบบโบราณนะ คือขึงเสร็จแล้วก็ยังต้องไปตากแดดหน้าบ้านหน้าลานเนี่ย
ขึงเสร็จต้องตากแดด เราไม่ได้ใช้เครื่องอบ เครื่องอบ
แต่รุ่นใหม่อ่ะเขาใช้
เครื่อง
ใช้เครื่องอบเอา
อบแล้วหนังมันจะกรอบมันจะเสียง่าย
แต่เราจะใช้ธรรมชาติเลยตากแดด คือโบราณเลยอันเนี้ย
เราสำคัญนะต้องทำให้รองเท้ามันดีแล้วทน
เออ ก็
ตัวใช้ได้แล้วเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้าอย่าไปหลอกเขา ก็ต้องซื่อสัตย์
ใช่ใช่ต้องต้อง
สำคัญที่สุดครับซื่อสัตย์
คือคือรองเท้าเนี่ยนะ ทุกคนอย่างคุณเนี่ย ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในวงการหรือไม่ได้เป็นช่างที่ทำอ่ะคุณจะจะไม่รู้อ๋อไอ้นี่คือรองเท้าบางที่เขาก็จะหลอกว่า อันนี้หนังแท้นะอะไรเนี่ย แล้วหนังแท้หนังเทียมอันนี้ดูยากมากเพราะเขาทำเก่ง
หนังแท้บางทีเป็นหนังวัวก็หลอกเขาว่าเป็นหนังแกะ ผมว่าหนังแกะนี่ไม่เคยมีนะอย่าไปเชื่อนะ
คือคือต้องซื่อสัตย์อ่ะต้องซื่อสัตย์บอกความจริงที่นี่จะบอกจริงๆตรงๆเลยอันไหนที่มันไม่ดีนะอันนี้อันนี้อย่างหนังมีโอ้โหมันรู้ตั้งกี่อย่างเนี่ยเกรดของมันมีตั้งหลายอย่างแล้วจะเทียบให้ลูกค้าฟังว่าถ้าอันนี้อย่างนี้นะมันจะถูกกว่าถ้าอันนี้ที่มันแพงกว่าเพราะอะไรอะไรจะบอกขั้นๆไปเนาะเออก็ต้องบอกกันตรงๆต่อ
เขาโกหก อย่างน้องถามว่านี่ดีไหมคู่นี้ไม่ไม่ดีต้องเอาอีกคู่หนึ่งอะไรพวกเนี้ยผมบอกหมด จริงๆครับลูกค้าส่วนมาก
ถ้าอันนั้นสู้อันนี้ไม่ได้จะจะบอกให้เข้าใจบอกอะไรไม่ไม่ได้มาโกหกอ๋อดีดีหมดคืออยากจะขายไม่ใช่
อืม
เราจะบอกความจริงว่าเอออันนี้มันดีกับอันนี้ยังไงหนังมันมีเยอะมากมีตั้งหลายเกรดไง
เหมือนกับตำรวจเนี่ยเขาถามว่าหนังแก้วแตกไหมผมว่าแตกไม่แตกมันก็ไม่ไม่ใช่ของฮะ
ไม่ไม่แก้วมันต้องแตกอยู่แล้วเพราะหนังอะหนังที่เข้าไปเคลือบแผ่นหนึ่งเขาเรียกแก้วมันเป็นหนังแก้วอันนั้นแตกใช้นานจะแตก
เออ มันมันจะแตก แตกช้าหรือแตกเร็วแค่นี้เองอย่างผมบอกว่าไม่แตกก็คือว่าโกหกกันมันไม่เสียของมันต้องใช้ต้องเสียผม <laughs>
คือมันอยู่ที่คนใช้ด้วยอย่างตำรวจเนี่ยนะเราก็เคยถามตำรวจว่าเออใช้ได้นะคอมแบทเนี่ยเขาบอกเขาใช้มาห้าปี
คนเนี้ยใส่สี่ห้าปีนะ
หลายคนที่พูดอย่างเงี้ยว่าใช้เนี่ยใช้ประจำด้วยนะไม่ใช่เก็บนะเขาก็ใช้ทุกวันเขาบอกใช้ตั้งห้าปี
ลูกค้า เขาใช้ทุกวัน
แล้วที่นักศึกษานิสิตนักศึกษาที่ใช้อ่ะบางคนก็ใส่จนจะรับเป็นยา <laughs> ใส่หลายปีอ่ะ
บางคนเรียนปีหนึ่งนะจบยังยังไม่เสียเลยนะยังต้องมาซื้อใหม่เลย
ก็ไม่ต้องมาซื้อบ่อยๆแล้วไม่ต้องมาซ่อมด้วยอ่านอกจากว่าใส่จนพื้นหมดยังอยากจะได้หน้ามันยังดีอยู่ก็มาเปลี่ยนพื้น
เพราะว่าที่นี่เราทำเนี่ยเราจะเย็บมือฮะ เย็บมือถ้า
คือคือ
ถ้าคนไปซื้อที่ห้างนะเขาไม่มีเย็บมือ
วัตถุดิบของเราเราจะคัดไงคะอย่างยางเนี่ยมันมีเยอะมากนะมันมีอย่างยางผสมขี้เถ้า อันนี้เราจะคัดแต่ว่ายางอย่างดี
อย่างเนี้ยมีเนื้อยางอยู่นะ ถ้า
เขาเฉือนไปก็จะรู้เลยว่าเนื้อยางดีไหม
ถ้าเผื่อขี้เถ้านะถ้าตัดไปปุ๊บมันจะขาวขาว
มันจะฟูฟูแบบสีไม่เงาอืม
ฟูฟูขาวขาว แล้วเรากดไปยางมันจะยุบยุบ มันไม่เหมือนกัน
ส่วนใหญ่ซื้อที่นี่ไม่ต้องไปซ่อมปะปลายไม่ต้องอะไรเลยนะคะใช้ได้ทนนะคะ
ไม่เคยเบื่อ นอกจากเจอลูกค้าบางคน ลูกค้าบางคนโอ้โห มันก็นึกแล้วท้อเหมือนกัน <laughs> เราค้าขายเราก็อย่างเนี้ยนะเราพูดอะไรไม่ออกหรอก
อืม มันนานาจิตตัง
<laughs> บางครั้งเราลืมลืมทำนะนอนครึ่งคืนนั่งตกใจเลย ยังอยากลงมาทำเลยบางที นัดลูกค้าแล้ว
ว่าต้องทำให้เสร็จ
<laughs> อย่างลูกค้าตำรวจเนี่ยเขาใส่ไปงานเนี่ยเจอเฮ้ยรองเท้าทำไมสวยทำไมใส่แล้วเจ็บเท้าไม่เจ็บ ซื้อร้านไหนบอกว่า ซื้อร้านนพชู ทำไมมีแต่คนพูดนพชูเขาบอก
ของหมอก็มีค่ะช่วงนี้ก็ของหมอก็เยอะค่ะหลายที่
<laughs> เออใช่ เพราะว่าทำไมมีแต่พูดนพชูแล้วแพงไหมบอกว่าไม่แพง เราก็คิด สองพัน กว่าบูธ อย่างเนี้ย สองพันแปด เราอยู่ได้พอจ่ายจ่ายจุฬาก็พอแล้วเราบอก